ตอนนี้ก็มีกระดองที่เหมือนจะเกยกันนะสำหรับก้อนทองนะครับเดี๋ยวก็ช่วงนี้เนี่ยอากาศบ้านเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวอากาศเย็นบ้างนะครับ อากาศแห้งจนปากแตกนะครับ แล้วก็บางทีก็หนาวนะครับผม กลางวันก็ร้อนมากมายนะครับ มันมีแมลงหวี่นะครับมีแมลงหวี่เนี่ยไป เหมือนจะไปไข่ใส่อาหารเขานะ มีความสนใจเราอยู่นะแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ เธอไม่รู้บ้างเลย นะมีเหล่มีเหล่ ยังไง พ่อถ่ายอะไรอ่ะ ถ่ายผมเหรอ ถ่ายผมก็บอกผมหน่อยผมจะได้แอปได้ สวัสดีครับอยู่กับผม Chon Garden Nature นะครับวันนี้เป็นเช้าที่ค่อนข้างจะสดใสเลยนะครับสำหรับ น้องเต่าของเรานะครับจะเห็นว่าก้อนเงินก้อนทองของเรากำลัง แช่น้ำตากแดดกันอยู่นะครับ ก็ อยู่กันกับ ก้อนเงินก้อนทองเนาะ ก้อนเงินเนี่ยตัวด้านหน้าของท่านผู้ชมนะครับผมเนี่ยที่จะเห็นว่ามีรอยขาวๆเนี่ยนะครับมีลายขาวนี่เป็นก้อนเงินนะครับผม สังเกตไม่ยากนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่เนาะในช่องของเรานะครับ ส่วนน้องก้อนทองจะอยู่ด้านนู้นนะครับ กระดองไม่มีรอยขาวนะครับจะออกไปทางน้ำตาลอมเหลือง แทบจะทั้งตัวเลยนะครับ นี่ก็กำลังแช่น้ำกันได้ประมาณ10 นาทีผ่านไปแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะถ่ายทำคลิปเนาะ ก็มีอาการที่แบบว่านอนชิลกันอยู่นะครับ ตอนนี้ก็มีกระดองที่เหมือนจะเกยกันนะสำหรับก้อนทองนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูครับด้านนี้นะ ตรงนี้นะครับผม คือมันงอกเลยขึ้นมานะครับ ส่วนก้อนเงินเนี่ยก็เหมือนจะมีเหมือนกันนะครับผม อาจจะเป็นตามธรรมชาติของเขานะครับ วันนี้ก็แดดดีเนาะ แดดดีนะครับผม น้ำนี่เป็นน้ำธรรมดานะครับไม่ได้ใช้น้ำอุ่นนะวันนี้ เป็นน้ำปกตินะครับ อุณหภูมิห้องทั่วไปนะครับ ก็ช่วงนี้เนี่ยอากาศบ้านเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวอากาศเย็นบ้างนะครับ อากาศแห้งจนปากแตกนะครับ แล้วก็บางทีก็หนาวนะครับผม กลางวันก็ร้อนมากมายนะครับ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะครับ แล้วก็ดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยงของเราด้วยนะครับ อากาศบ้านเรานะครับ เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะ เดี๋ยวบางทีก็ครึ้มฝนตกนะครับ ก็ดูแลกันดีๆนะครับ แต่ถ้าอากาศแห้งเนี่ยไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะ เพราะว่าเต่าซูคาต้าของเราเนี่ยเป็น สัตว์ที่อยู่ในทะเลทรายนะครับ เจออากาศแห้งอยู่แล้วนะ ถ้าอยู่ตามธรรมชาตินะครับ ไม่ค่อยชอบชื้นเท่าไหร่นะ สบายใจได้เลยนะครับ เรื่องอากาศแห้งเนาะ แต่ถ้าอากาศชื้นอย่างฤดูฝนเนี่ยก็ต้อง รับมือกันหน่อยนะครับ ดูเรื่องความชื้นเนาะ ไม่งั้นเนี่ยจะเสี่ยงเป็นเชื้อรานะ ป่วยเป็นหวัดได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยมีอาการตื่นเต้นอะไรเท่าไหร่นะ ดูจากทรงแล้วนะครับ นอนนิ่ง อันนี้ก็คือยังฟินอยู่นะครับ รับแดดเนาะ ปรับอุณหภูมิของร่างกายตัวเองนะครับ ให้พร้อมกินอาหารเนาะ ก็วันนี้ที่ถ่ายคลิปเนี่ยก็อยากจะมาบอกว่า ช่วงนี้ก้อนเงินก้อนทองเนี่ยไม่ค่อยกินอาหารนะครับ ส่วนใหญ่จะนอนกันนะ แล้วก็อาหารเม็ดเนี่ย ช่วงนี้ก็เบาลงนะครับ เพราะว่าเขาไม่ค่อยกินครับ เราก็จะไม่ค่อยให้เหมือนกัน ถ้าเขากินเราก็ค่อยให้นะ เดี๋ยวจะเลอะเทอะนะครับ เพราะว่ามันมีแมลงหวี่นะครับ มีแมลงหวี่เนี่ยไป เหมือนจะไปไข่ใส่อาหารเขานะ พวกอาหารเก่าๆเนี่ยนะครับ ผมก็เลยต้องเก็บทิ้งตลอดนะ มีแมลงหวี่เยอะนะครับ บินเข้าห้องเนี่ย มาอยู่ในตู้เขาเนี่ย ตัวสีดำๆนะครับ เหมือนจะมาตอมหน้าตอมตาเขานะ ก็เลยต้องลงลดอาหารเม็ดเพื่อไม่ให้แมลงหวี่เนี่ย บินเข้ามานะ ผมกลัวว่าจะไป รบกวนการนอนเขานะครับ เพราะว่าบินตอมเขานะ ก็เลยเบาอาหารเม็ดนะครับ ช่วงนี้ให้เป็นหญ้านะครับผม เป็นหญ้าสดนะ ช่วงนี้กินหญ้าสดกันนะครับ เพราะว่าไม่ค่อย มีกลิ่นไปเรียกแมลงหวี่มานะ ก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามฤดูกาลนะครับ เพราะว่า เมื่อมีแมลงรบกวนเราก็ต้อง สลับไปให้อาหารเม็ดในตอนเย็นอย่างเดียวนะครับ ตอนเช้านี่ไม่ได้ให้แล้วนะ เพราะว่ากว่า1วันเนี่ยเขากินไม่หมดนะครับ แล้วแมลงหวี่เข้ามานะ ไม่รู้ว่าเข้ามาทางไหนนะครับ มีความสนใจเราอยู่นะ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ เธอไม่รู้บ้างเลย เยอะ นี่ก้อนทองนะ ก้อนทองเนี่ยกระดองสวยนะครับ ผิวเรียบหมดเลยนะ กระดองเนี่ย น่ะมีเหล่มีเหล่ ยังไง พ่อถ่ายอะไรอ่ะ ถ่ายผมเหรอ ถ่ายผมก็บอกผมหน่อย ผมจะได้แอปได้ เยอะ มีแอป มีแอป มีองมีแอป ชิลครับตาเนี่ยแบบยังตาใสนะ เพิ่งตื่นนะครับผม ตายังไม่ใสมากเท่าไหร่นะ ยังเหมือนกับ งงงอยู่นะ เพราะว่าจับเขาออกมาแช่น้ำเนี่ยยังคอตกนอนหลับอยู่เลยนะ บางทีก็ไม่อยากจะหยิบเขาออกมานะครับ แช่น้ำแต่ว่าเรามีเวลาจำกัดเนาะ เราต้องไปทำงานนะครับ จะแบบเกรงใจให้นอนต่อก็ไม่ได้นะครับ อันนี้เกรงใจท่านอนแล้วนะ เห็นท่านอนแล้วแบบ ไม่อยากจะเอาออกมาเลยนะครับ เห็นท่านอนเนี่ยแบบ หัวไปทางขาไปทางครับ นอนกำลังฟินเนาะ แช่น้ำกันฟินเลยนะ มาดูด้านหลังเขาบ้างนะครับ เปลี่ยนมุมกล้องนะครับผม ก็หันหัวตามเรานะ แดดค่อนข้างจะดีเลยนะครับ วันนี้แดดค่อนข้างจะดีนะ นี่ก็แช่น้ำกันแบบ ชิวๆเนาะ ปากค่อนข้างจะเลอะนิดนึงครับ เพราะว่าช่วงนี้กินอาหาร ที่เป็นพวกหญ้าเนาะ ก็จะออกเขียวๆนะครับ ติดตามปากนะ ยิ่งก้อนเงินเนี่ย ถ้าดูชัดๆเนี่ยจะเห็นชัดเลยนะว่าเขียวๆเลยนะครับ ปากเขียวก็เลยทีเดียวเชียว แทะหญ้ากันเป็นต้นๆนะครับช่วงนี้ อ๋อ บิดขี้เกียจนะครับ มีการบิดขี้เกียจ โอ้ย ตายตายตาย ดูท่านอนนี่แบบเกรงใจเลยเนาะ ไม่อยากจะรบกวนเลยนะ ก็เดี๋ยวเราก็จะขัดเนื้อขัดตัวเขาเนาะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีพวก เขาเรียกอะไรอ่ะ เศษอาหารนะ เศษอาหาร เศษอึอะไรเงี้ยตามเท้าเนี่ย ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ใต้กระดองก็เยอะนะ พวก เวลาที่เขาฉี่อะไรเงี้ยนะครับ เขาก็ไปนอนทับไปนอนเล่นเนาะ ก็ต้องขัดกันเราแทบทุกวันเลยนะครับ ก่อนจะนำเข้าตู้เลี้ยงเนี่ย ก็เพื่อให้เขาเนี่ยสะอาดเนาะ ถ้าเราไม่ขัดเขาเนี่ยเขาจะเลอะเทอะนะครับ สกปรก ก็เป็นที่หมักหมมของเชื้อโรคได้นะครับ ถ้าเราขัดเขาสะอาดเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผิวเหลืองนะครับ สวยนะครับผม แต่จะเห็นเนี่ยใต้เท้าก้อนทองเนี่ย โอ้โห เห็นไหม จะมีพวก เศษหญ้าเศษอะไรของเขาเนี่ย อยู่ในร่องเท้าเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ ย่อกระดองเนี่ยค่อนข้างจะ ลอกปกตินะ อันนี้ไม่ลอกเยอะเพราะว่าเราทาวาสลีนนะครับผม ช่วยได้เยอะเลยนะ จะไม่เห็นแบบเป็นขุยเป็นอะไรเงี้ย น้อยมากนะครับ ก็จะเห็นเป็นแบบ กระดองเรียบๆ แล้วก็มีขุยเล็กน้อยนะครับ เหมือนมือลอกนะครับ ครับ ก้อนทองนะ ก้อนทองนี่นอนฟินเลย พ่อครับ ผมอยากขึ้นหรือยังดี ตัดสินใจอะไรลูก แต่ก็เริ่มหิวแล้วอ่ะ แต่ก็อยากแช่น้ำอ่ะ มันจะกินพร้อมกันกับการแช่น้ำไม่ได้นะลูก งั้นก็แช่น้ำต่อ รอเวลาขึ้นจากน้ำแล้วกันนะพ่อ แล้วลูกเปิดอึยังเนี่ย ยังเลยพ่อ กำลังฟิน ขออีกแป๊บค่อยอึนะพ่อนะ ก็โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะ จับเขาขัดเนื้อขัดตัวนะครับ แล้วก็พาไปกินอาหารเนาะ เริ่มมีอาการเบ่งนะ ถ้าเขาเริ่มเบ่งนี่ก็ปล่อยเขาไปก่อนนะครับผม สงสัยต้องปล่อยให้เขาอึให้เต็มที่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยไปขัดตัวเขาทีหลังนะครับผม ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมก้อนเงินก้อนทองมาถึงณตอนนี้ด้วยนะครับผม หากมีอะไรผิดพลาดประการใดนะครับ ผมก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เป็นกำลังใจให้กับสองก้อนเงินก้อนทองด้วยนะครับผม หากมีอะไรสงสัยนะครับ อยากพูดคุยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย